น้ำตาลแลคโตสนะคะ lacY นะคะจะสร้างเอนไซม์ permease เอนไซม์ permease จะทำหน้าที่ในการลำเลียงแลคโตสนอกเซลล์นะคะเข้ามาสู่ภายในเซลล์ นะคะ นั้น lacY ก็ทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์ permease นะคะ lacA เมื่อเกิดการแสดงออกแล้วจะได้เอนไซม์คือ transacetylase คือไม่เกี่ยวข้องกับการย่อยสลายน้ำตาล นะคะ นั้นถ้าหากว่ายีน lac operon นี้เกิดการแสดงออกก็จะสร้างเอนไซม์ทั้งสามชนิดนี้ออกมานะคะ รูปนี้ก็แสดงถึงกระบวนการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสนะคะเป็นการควบคุมการแสดงออกของยีนในแบคทีเรียอีโคไลนะคะเอนไซม์ permease นี่ก็อยู่ด้านนอกเซลล์ อันนี้ก็คืออยู่ภายในเซลล์นะคะ permease ก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงแลคโตสจากนอกเซลล์เข้ามาภายในเซลล์นะแล้วตอนนี้แลคโตสเข้ามาภายในเซลล์แล้วนะคะ เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสคือ beta-galactosidase ที่ได้จาก lacZ เมื่อกี้นะคะ lacZ จะสร้าง beta-galactosidase เพื่อมาสลายพันธะเบต้า หนึ่งสี่ glycosidic bond นะคะย่อยสลายแล้วก็จะได้น้ำตาลกลูโคสแล้วก็กาแลคโตส นะคะ เอนไซม์เดียวกันนี้ยังสามารถเปลี่ยนแลคโตสเปลี่ยนเป็นอีก isoform หนึ่งไอโซเมอร์หนึ่งนะคะได้เป็นอะโลแลคโตสนะคะเพราะนั้นก็สามารถเปลี่ยนแลคโตสเป็นอะโลแลคโตสได้ด้วยอะโลแลคโตสก็เป็น substrate ของ beta-galactosidase เหมือนกันถูกย่อยสลายโดย beta-galactosidase ได้เหมือนกัน นะคะนี่ก็เป็นแลคโตส metabolism คือเป็นการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสโดยเอนไซม์ beta-galactosidase นะคะ permease ก็ทำหน้าที่ลำเลียงแลคโตสเข้ามา transacetylase ไม่เกี่ยวข้องกับการย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสนะคะ transacetylase ทำหน้าที่ในการเติมหมู่อะเซทิลให้กับน้ำตาลแลคโตสที่ไม่ถูกย่อยสลายนะคะแล้วก็มีการลำเลียงออกไปใหม่ นะคะนั่นไม่เกี่ยวกับการย่อยแต่มันเป็นการเติมหมู่อะเซทิลนะคะเติม acetyl group ให้กับน้ำตาลแลคโตสที่ไม่ถูกย่อยสลาย นะคะแล้วก็มีการลำเลียงออกไปนอกเซลล์ใหม่ อีกนิดนึงนะคะ นี่เขาบอกว่าเอนไซม์ beta-galactosidase นะคะเอนไซม์ที่ใช้ย่อยน้ำตาลแลคโตสนั้นเนี่ยเป็น inducible enzyme หมายความว่าอะไร เป็นเอนไซม์ที่ถูกเหนี่ยวนำให้มีการสร้างปกติไม่สร้างนะคะ ปกติเซลล์ไม่สร้าง beta-galactosidase permease transacetylase เซลล์ไม่สร้าง นะคะ นี่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำการทดลองง่ายๆแล้วก็สรุปได้ว่า beta-galactosidase นั้นเป็น inducible enzyme ทำการทดลองยังไงนะคะตอนแรกเขาก็เลี้ยงเชื้อแบคทีเรียนะคะใน carbon source ให้ carbon source เป็นกลูโคส นะคะ พอมา assay activity ของ beta galactosidase นะคะดูว่ามีปริมาณ beta galactosidase เท่าไหร่ ก็พบว่ามีไหมมี แต่มีน้อยมากนะน้อยกว่า สิบ โมเลกุลต่อเซลล์ เพราะว่าในขณะนั้นเซลล์มีกลูโคสอยู่แล้ว นะคะกลูโคสเข้าสู่กระบวนการอะไรคะ ไกลโคลิซิสเนาะเอนไซม์ในไกลโคลิซิสเป็นเอนไซม์ที่เป็น constitutive enzyme มีการแสดงออกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงเซลล์แบคทีเรียในกลูโคสแน่นอนมันไม่เสียพลังงานในการสร้าง beta galactosidase เพราะเซลล์ยังไม่จำเป็นต้องใช้ นะคะก็จะพบ beta galactosidase ไหมพบนะคะแต่พบน้อยมาก น้อยกว่า สิบ โมเลกุลต่อเซลล์ ในข้อสอบก็จะมีหลอกๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไม่พบเลยนะคะ มีพบ นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามนะคะที่เขาย้าย เซลล์แบคทีเรียไปเลี้ยงใน carbon source ที่เป็นแลคโตส ตอนนี้เซลล์จำเป็นต้องใช้แล้วนะคะก็จะพบว่าเมื่อเขามาหาปริมาณของเอนไซม์ beta galactosidase จะพบว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นหลายพันโมเลกุลต่อเซลล์ นะคะนั้นจากการทดลองง่ายๆตรงนี้เนี่ยเขาสรุปว่า beta galactosidase เป็น inducible enzyme คือเป็นเอนไซม์ที่เหนี่ยวนำให้มีการสร้างได้เมื่อเซลล์จำเป็นต้องใช้ ถ้าเซลล์ไม่จำเป็นต้องใช้เลี้ยงในกลูโคสนะคะก็ไม่สร้าง แต่มันมีเล็กน้อยอยู่ในเซลล์มีอยู่แล้ว แต่ไม่ไม่สร้างเยอะ เพราะเซลล์ไม่จำเป็นต้องใช้ เป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน การสังเคราะห์โปรตีนมีการใช้พลังงานมากนะคะ พลังงานในรูปของ จี ที พี แต่ถ้าเกิดว่าเราย้ายมาเลี้ยงในแลคโตส ตอนนี้เซลล์จำเป็นต้องใช้ นะคะ ก็จะมีการเหนี่ยวนำให้สร้างนะคะ อันนี้ beta galactosidase จึงบอกว่าเป็น inducible enzyme คือเป็นเอนไซม์ที่เหนี่ยวนำให้มีการสร้างได้นะคะ นั้นเดี๋ยวคราวหน้ามาดูต่อนะคะว่า ทำไมมันถึงไม่สร้าง ในสภาวะที่ไม่ต้องใช้ทำไมไม่สร้าง แล้วทำไมช่วงที่จำเป็นต้องใช้มันสร้างได้ยังไง มีการเหนี่ยวนำได้ยังไง ค่อยมาดูคราวหน้านะคะ